ใครพูดจริงใครโกห
ใครพูดจริงใครโกหก
ก
หันหลังไป
หัน
อ้าวก็มึงบอกหันหลังก็กูไม่หันหลังตรงไหน
หันหน้าไป หันหน้ามาได้
เจ๊ตับครับมันคืออะไรครับ
มันคือลำโพงกับไมค์
ไม่เชื่อ โกหก
อ้าว
โกหกถามป้านี่คืออะไรครับ
แก้วน้ำ
ใหญ่ไหม
จะปกขนาดประมาณเนี้ย
มีหูหิ้วหรือเปล่า
นี่ครับ
สีอะไรครับ
อินเทเลยสีเขียว
อินเทนเทียนสีเขียวอ๋อ
อ่ะ
ใช่ครับ
จะถามเจ๊ตับไมค์จริงเปล่า
มันเป็นไมค์จริงๆไมค์กับลำโพง
ไมค์กับอะไร ชัวร์
ชัวร์
โกหกตกนรกนะ
มันเป็นไมค์กับลำโพง
เหมือนตอนที่มันหนีไปเที่ยวมันยังโกหกได้เลยไอ้เหี้ย
เออว่ะ
มันเป็นไมค์กับลำโพงจริง
เชื่อป๊าเออมึงฮัลโหลคนจะตับแล้วอยู่กับเจะตับมานานมึงไม่เคยเห็นเหรอแต่ละคลิปแต่อะไรที่มึงโดนทำโทษกันหนักเพราะอะไร
บ้าก็ไม่ธรรมดา
กูบอกให้ฟ้าเหลี่ยมมาฟ้าเหลี่ยม
เออ
ใช่
ครับ
แล้วสิ่งที่มัน
ผมว่า
ร้อนตัว
หาง่ายเพราะอะไรเพราะสงกรานต์ที่ผ่านมาเพิ่งเอาไปใช้กันก็แค่นั้นเอง
มันคืออะไรอะไรที่เอาไปใช้
ก็จะบอกแล้วพี่ใส่น้ำกระติกน้ำเนี่ยสีเขียวเนี่ย
บ้านเรากระติกน้ำไม่มีสีเขียวนะ
ไม่แบบ สีเขียวไม่มีกระติกน้ำบ้านเราสีเขียวไม่มี
ใช่แต่มันจริงๆที่บ้านนะผมกินน้ำมาดูแก้วแล้วมันไม่มีสีเขียวไง
เฮ้ย เขาหลุดมาแล้ว
แล้วมันคิดว่าคนตอบตรงอ่ะมันโอกาสที่มันจะตอบแบบใช่เลยมันใช่เหรอวะ
อ่ะ
คือหนึ่งในเนี้ยมี
มึงคิดแค่นี้มัน
มองในตาดิ
คิดแค่นี้แหละ
แป๊บนึงขอปรึกษากันก่อนนะครับ
มี ป้าน่าจะเบี่ยงเบนผมว่าป้าไม่น่าเชื่อว่าเพราะ
กูรู้แล้ว
เอายังเอากัน
ป้าเหลี่ยม
รู้แล้ว
ยัง
แล้วเนี่ย
ตอบ
ตอบอะไร
แก้วน้ำสีเขียว
เลือกใครเชื่อฟังใคร
เลือกฟ้า
เชื่ออ้วนอ่ะเพราะว่าป้าเหลี่ยม
รู้ป่ะทำไมถึงตอบแก้วนั้นแก้วสมบัติแม่
ขนาดเนี้ย
วายเขานะเว้ยมึงพูดว่าแก้วสมบัติ
จริงๆ
ไอ้สัส
แป๊บหนึ่งผมให้โอกาสพี่เลือกอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าพี่คิดดูนะว่าแม่เขาไม่อยากให้ใครเอามันมาใช้
จริงๆต้องแก้วน้ำอ่ะ
ดูในตา
มันบอกดูในตามันไม่มีอะไรเลยนอกจากเรื่องผู้ชาย
แต่ผมว่าคนที่โกหกมักจะไม่ค่อยพูด
กูพูดไปแล้วอ่ะนึกออกไหมกูต้องพูดอะไรอีกอ่ะ
ป้าตอบว่าอะไร
อุปกรณ์ไม่ซับซ้อนอะไรนะเว้ย
ไม่ใช่แป๊บหนึ่งที่ อุปกรณ์เนี่ยไม่ใช่แล้วผมว่าแป๊บหนึ่ง
กูแค่แบบอ้อมๆคือเวลาเล่นเกมตอบคำถามคือจะให้บอกตรงๆเหมือนจะตับเหรอ
โกหกเมื่อกี้ป้าเพิ่งพูดอยู่ว่าอุปกรณ์
เจ๊ตับ มุกปากกูรู้แล้วไม้กับลำโพงสีอะไร
สีขาว
ไม้มีกี่ตัว
ไม่มีสองตัวเป็นกลมๆ
ไอ้กลมๆนี่คือ
บลูทูธป่ะบลูทูธแล้วเรื่องมีบลูทูธไหม
ไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่า
จริงแล้วหน้าจอมันสีดำด้วยอ่ะพูดให้หน้าจอตัวสีดำด้วยที่มึงชอบไปร้องเพลงกันนะเออเอานี้ไปเลยจะมาเวนี้ก็เอาอย่างนี้ไปเลยที่วันปีใหม่ที่พวกมึงไปร้องเพลงกันแย่ๆสองคนอ่ะ
แล้วสรุปมันคือแก้วน้ำ
ฮะไม่ก็มึงจะตอบอย่างนี้ไงกูก็บอกให้ไงไอ้ที่เป็นหน้าจอสีดำๆอ่ะแล้ว
สี
เอาดีๆ
ไม่แล้วถามหน่อยดิคนที่ตอบตรงอ่ะคือมันจะต้องอยู่อย่างนี้เหรอตอบอยู่อย่างนี้เหรอในเมื่อรู้ยังไปคืออะไรอ่ะสภาพกูตอนนี้ก็คือแบบ กูไม่รู้จะสรรหาความคิดอะไรส่งของมึงยังไงอ่ะ
เขาโมโหอะไรวะ เขาโมโหอะไรวะ
ไม่คือแบบ
ไม่ยอมเชื่อ
เอาเจ๊ตับ
ไป
สรุปเลือกเชื่อใคร
เลือกเจ๊ตับ
เดี๋ยวดับ
แน่นะ
แน่
1 2 3เปิดได้
คิดดูเรือป้าเขาว่าโกหกไม่เนียน